แจกสูตรสตอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นแก้ว 22 ออนซ์มีส่วนผสมและทำยังไงให้น่ากินมาดูวิธีทำกันเลยครับ ก่อนอื่นเราเตรียมสตรอเบอรี่แช่แข็งมา 100 กรัมนะครับ หลังจากนั้นก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องปรุงนะครับ ก่อนอื่นเราใส่น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่หรือว่าไซรัปสตรอเบอรี่แบบเข้มข้นนะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่นี้เราใส่ไป 60 ml นะครับ น้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่นี้เราก็เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ ตามด้วยนมจืดคาร์เนชั่นนะครับ นมจืดคาร์เนชั่นนี้เราใส่ไปแค่ 10 ml เองนะครับ ใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยนมสดเมจินะครับ นมสดเมจินี้เราก็ใส่ไป 10 ml นะครับ เทลงไปในโถปั่นเลยนะครับ การที่เราใส่นมนี้เพื่อเพิ่มรสชาติหรือเพิ่มความเข้มข้นให้เครื่องดื่มของเรานะครับ ทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่านี้เราใส่ไป 120 ml นะครับทุกคนใส่ลงไปในโถปั่นเลยนะครับ น้ำเปล่าวันนี้เราใช้เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับกับเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะครับทุกคน หลังจากนั้นก็ตามด้วยเกลือป่นนะครับ เกลือป่นนี้เราใส่ไปปลายช้อนชานะครับเพื่อเพิ่มรสชาติให้เครื่องดื่มของเรานะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำแข็งเปล่านะครับ น้ำแข็งเปล่านี้เราตักให้เต็มแก้ว 22 ออนซ์เลยนะครับ แล้วก็เทน้ำแข็งลงไปในโถปั่นเลยนะครับ หลังจากปรุงเสร็จเรียบร้อยก็นำส่วนผสมทุกอย่างนะครับนำไปปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคน อันนี้คือเมนูสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคน สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ ระหว่างรอปั่นเราก็มาผ่าสตรอเบอรี่เตรียมไว้ตกแต่งแก้วให้สวยงามแล้วตกแต่งให้น่ากินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับทุกคนปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ปั่นไปประมาณ 30 วินาทีนะครับ ปั่นให้ละเอียดหรือว่าปั่นให้สมูทตี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคน ปั่นไปเรื่อยนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคนทำไม่ง่ายนะครับ ดูคลิปจบนี้ท่านสามารถทำตามได้เลยนะครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อของเขานะครับ เห็นไหมครับ เข้มข้นมากๆเลยครับ เหนียวจนเทไม่หกเลยครับ smooth มากๆเลยครับทุกคน หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งเลยนะครับ ตกแต่งแก้วราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับราดตรงแก้วไปประมาณ 30 ml นะครับ ตกแต่งให้สวยงามหรือว่าตกแต่งให้น่ากินนะครับ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะครับ โยเกิร์ตรสธรรมชาติยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเรามาเริ่มเทเลยนะครับ เทลงไปให้พูนแก้วเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ทุกคน เทลงไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ เข้มข้นสีสวยหอมน่ากินมากๆเลยครับ หอมสตรอเบอรี่มากๆเลยครับ smooth ละมุนมากๆเลยครับ แก้วนี้หรือว่าเมนูนี้นะครับ สูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามหรือว่านำไปปรับใช้ได้นะครับ ทุกคน เทลงไปเลยนะครับ เทลงไปให้หมดเลยนะครับ สีสวยเข้มข้นมากๆเลยครับ น่ากินสุดๆเลยครับทุกคนเหมาะกับอากาศร้อนๆบ้านเรามากเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาตกแต่งด้วยสตอเบอรี่นะครับที่เราผ่าเตรียมไว้นะครับ วางลงไปเลยนะครับ เข้มข้นสีสวยหอมน่ากินมากๆเลยครับทุกคนวางลงไปเลยนะครับสตอเบอรี่ น่ากินมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็มาราดด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติอีกทีนึงนะครับราดลงไปประมาณ 30 ml นะครับ ว้าวฉ่ำๆน่ากินสีสวยหอมๆเลยครับทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับกับเมนูสตอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะครับทุกคนสูตรนี้หรือว่าเมนูนี้ท่านสามารถทำตามได้นะครับ